หล่อครับTeeChaLitครับผม
สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวนะครับผมที่ AF6 ครับ ถ้าอย่างนี้นะฮะ สบายดีไหมครับ ก่อนอื่นนะฮะต้องขอขอบพระคุณทุกคนเลยนะครับที่อุตส่าห์ฝ่านะฮะสภาพอากาศที่ร้อนระอุอบอ้าวในปัจจุบันนี้นะฮะนี่เพิ่งกำลังยังไม่เข้าเดือนเมษาเลยแต่ว่าร้อนมากๆเลยจริงไหม อยู่บ้านนี่ไม่เปิดแอร์นี่โอ้โหไม่ไหวเลยสมัยนี้รับรองเดือนนี้ค่าไฟพุ่งแน่นอนนะฮะก่อนอื่นเนี่ยพี่ครับผมอยากเห็นหน้าทุกคนจังเลยช่วยเปิดไฟหน่อยได้ไหมพี่ มืดๆอย่างนี้ผมมองไม่ค่อยชัดนะฮะว่า หน้าตาแต่ละคนดีหรือดีขนาดไหน ช่วยเปิดไฟสว่างสว่างกว่านี้ได้ไหมครับขอดูหน้า แฟนคลับน้องแคทน้องซันนี่หน่อยนะฮะ อ๋อ เริ่มเห็นแล้วนะโอ้โห โอ้โหจริงด้วยนี่ที่เขาว่าแฟนคลับน้องแคทน้องซันนี่หน้าตาดีเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อ <laughs> นี่นะฮะโอ้โหมีกันตั้งแต่น้องๆนะครับน้องชื่ออะไรคะ ข้าวหอมน่ารักมากแฟนคลับตัวเล็กนะฮะมีจนถึงแฟนคลับวัยรุ่นขึ้นมาแฟนคลับ วัยผู้ใหญ่วัยทำงานก็มีโอ้โหน่ารักมากวันนี้อบอุ่นมากเลยอ่ะ ก่อนอื่นเรามาเท้าความกันก่อนดีกว่านะฮะว่า นั่นแหละก่อนอื่นเรามาเท้าความกันก่อนนะครับว่าคอนเสิร์ตวันนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตของพี่น้องแคทแอนด์ซันนี่โอ้โหฉายาแต่ละคนน้องแคทแมวน้อยน่ารักใช่ไหม ซันนี่ฉายาอะไร นั่นน่ะสิมาเจอกันได้ยังไงเนี่ยแมวน้อยน่ารักกับเทพ ผมว่าคนคิด <laughs> มันก็ค่อนข้างจะห่างกันมากนะคือแมวน้อยก็น่ารักแต่เทพนี้ต้องอยู่บนฟ้าผมอยากจะเห็นเหลือเกินว่าการ battle วันนี้จะเป็นยังไงอยากเห็นไหมครับ แต่ยังเห็นไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้เช็คความพร้อมก่อนเขาว่านะครับก่อนที่จะมีการเปิดคอนเสิร์ตเนี่ย คนดูต้องพร้อมก่อนนะครับก่อนที่ศิลปินจะพร้อมคนดูต้องพร้อมก่อนดังนั้นผมจะขอเช็ค sound check นะฮะ ว่าทุกคนพร้อมหรือยัง โอ้โหมีคนเดียวขอบคุณครับ มาดูกันตั้งเป็นร้อยตอบอยู่คนเดียว ก่อนอื่นแฟนคลับน้องแคทอยู่ไหน ป้ายไฟมีชูขึ้นมาชูขึ้นมาอ้าวอ้ออ้อโอ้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  ซันนี่ยังไม่ต้องชูยังไม่ถามลงก่อน โอเคยอดเยี่ยมในระดับหนึ่ง โอเค เอาล่ะต่อไปแฟนคลับน้องซันนี่ตะกี้ไม่ได้นะอย่างงงนะแฟนคลับน้องซันนี่อยู่ไหน โอ้ย เฮ้ยขอบคุณครับเฮ้ยผมเพิ่งรู้ อ๋อ นี่ นี่เรียก10กินซะตั้ง100นะเนี่ย อ๋อผมเพิ่งรู้พี่ป๋องสวัสดีครับ พี่ป๋องกับ น้องครับมาดูด้วย อ๋อไม่ใช่เหรอ เหมือนนะเนี่ยใส่แว่นดำเหมือนเลยโอ้โห ผมว่าพอๆกันน่ะ สุดยอดสุดยอดอย่างนี้ผมต้องขอฟังเสียงรวมๆอีกสักทีหนึ่งว่าแฟนคลับน้องแคทกับน้องซันนี่รวมกันจะขนาดไหน โอเคถ้าพร้อมแล้วขอฟังเสียงแฟนคลับทั้งคู่หน่อยครับ เยี่ยมมากผมคิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วเอาล่ะพี่สามารถดับไฟได้เลยครับตอนนี้เพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่คอนเสิร์ตนะฮะดับไฟได้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงแรกนี้จะเป็นช่วง ดวลเพลงโรแมนติกนะครับดังนั้นถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้ว ขอต้อนรับน้องแคทน้องซันนี่ในคอนเสิร์ต Summer Holiday with SunKat อ้าวตบมือด้วยครับ